การที่เรารักตนเองมากพอ เราจะไม่กลัวอะไรเลย ทุกกระบวนการ จะทำงานได้ดี เมื่อเรายอมรับความจริง และเมื่อเรารักตนเองเป็นทีมเดียวกับตนเอง สนิทกับตนเอง เชื่อใจตนเอง เราจะกล้าเผยทุกความรู้สึก กับตนเองอย่างตรงไปตรงมา แบบไม่ได้กลัวว่ามันเราจะถูก มองไม่ดี เราจะไม่ด้อยค่าตนเอง แล้วการที่ จุดดำด้านมืดปมเก่าแผลเก่าอัตตา ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยารักษาให้หายสนิทดี จะไม่กล้าเผยออกมาเลย ถ้ารักเราไม่เต็ม ไม่ได้รักตนเองมากพอและความรักเนี่ย นอกจากให้เรากล้าเผยกล้ายอมรับทุกอย่างแล้ว ยังเยียวยารักษาตนเองได้มันเป็นกระบวนการเยียวยารักษาตนเอง และในแต่ละเรื่องของเราทุกคนทุกท่านไม่ต้องกลัวอย่างที่โค้ชสอนในไลฟ์ แล้วก็ทำคลิปเยอะมาก อย่ารังเกียจ ด้านมืดปมเก่าบาดแผลทุกอัตตาความไม่น่ารักความอ่อนแอใดๆของตัวเอง แค่เราเป็นทีมเดียวกับตนเองเรารักตนเองค่ะ และยอมรับความจริง step ถัดไปในการเยียวยารักษา มันจะทำงานทันที ความรักและพลังงานทำงานเสมอมันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เลยอะ และไม่มีเรื่องอะไร ที่เรารับมือไม่ได้ เมื่อไหร่ที่เราได้รู้ด้านที่เจ็บปวดที่สุดของตนเอง ด้านมืดของตนเองมันจะมาจากการที่เรา ฝึกจิตปฏิบัติธรรมทำสมาธิ พัฒนาจิตวิญญาณนะคะและมีวาระจิตที่กว้างขึ้นมีรักมากขึ้นรักไหลเอ่อไร้เงื่อนไขยกระดับขึ้น มันก็เปิดกว้างแล้วเราก็จะได้รับรู้เรื่องนั้นแล้วได้เยียวยารักษาจริงๆทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีแค่ยอมรับความจริง สิโรราบยอมรับรู้สึกแบบนี้ยอมรับ มันเป็นแบบนี้นะยอมรับแล้วยอมรับทั้งหมดแล้ว ลูกอยากหายแล้ว ลูกอยากปลดพันธนาการให้กับตนเองแล้ว ลูกอยากอิสระแล้ว กระบวนการเนี่ย ของแต่ละท่านมันจะตามไปแต่ละสเต็ปเลยอย่างโค้ช วาระจิตได้ถึงเวลา คุยกับตัวเองก่อนว่ารู้สึกอย่างไร คุยกับวิญญาณเนี่ย รูป เวทนา สัญญา จนเป็นกายสังขารเนาะ แล้วก็วิญญาณเป็นกายสังขารนี้ ส่วนจิตวิญญาณเขามีแบบ ระดับความรักไร้เงื่อนไขอยู่แล้ว เป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ อันทรงคุณค่าอยู่แล้ว เราอะฝึกวิญญาณ ให้พัฒนาควบคู่กัน กับวิญญาณแล้วเข้าใจในทุกสิ่ง ที่เราทำทุกอย่างสอดคล้องกับจิตวิญญาณ และความรักไร้เงื่อนไขนั่นแหละ แล้วสิ่งที่เราเจอมาหลายอย่างมันก็ก่อ เกาะเนาะ แล้วก็ก่อตัวอ่า เกี่ยวเก็บร้อยรัด ที่โค้ชสอนบ่อยๆนะคะ ในไลฟ์ มันก็เป็นอัตตาที่มันเกาะอยู่ตรงนี้ เราแค่ค่อยๆกระเทาะ ถูกเหตุการณ์ต่างๆสะท้อนอัตตายิ่งพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนาตนเองฝึกจิต ปฏิบัติธรรมมันก็จะยิ่งเห็นมันจะเผยตามวาระจิต เพื่อให้เราหายสนิทดี ถูกสะท้อนอัตตามาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆที่เราได้เจอชีวิตประจำวันในนิมิตในสมาธิในความฝัน ในความสัมพันธ์ทุกเรื่องความรักการงานอาชีพ วงศาคณาญาติคนใกล้ตัวรอบตัวคนสนิทสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรารู้สึกมาหมดเลย กระบวนการเยียวยาตนเองนี้ จะทำงานได้ดีเมื่อเรารักตนเองอย่างแท้จริง และมีรักไร้เงื่อนไข มีรักเต็ม เผยออกมาให้เห็นชัด ให้มีปัญญา ให้เข้าไปเยียวยาได้ เกิดจากความรัก ทั้งนั้น ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ และไม่ต้องหนี มันต้องเลื่อนระดับชั้นแล้ว ทุกอย่าง มันเลยดำเนินไปตามนั้น และมันคือกระบวนการเยียวยาเรา ที่โค้ชบอกบ่อยๆเนาะว่า เราขัดเกลาพัฒนาตนเอง ให้เป็น the best of version เวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ เราเป็นอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อได้กระเทาะอัตตา นิสัยด้านไหนอ่อนแอ ปมความเจ็บปวดอันไหนที่เรายังไม่ได้เยียวยาให้หายสนิท เรื่องใดมันจะค่อยๆเผยมาตามวาระ แต่เรารับมือได้ค่ะ ขอเพียงแค่ไว้วางใจแล้วทุกอย่างก็จะเบาสบาย แค่ยอมรับความจริง ยอมรับด้วยหัวใจ ไม่อาย ไม่เขิน ไม่หลีกหนี ไม่กลัว ให้ความรักนำทาง ให้ความรักเยียวยา ความรักและพลังงานทำงานเสมอ จักรวาลเหล่าครูครูบาอาจารย์พระผู้สร้าง จิตเดิมแท้ตัวตนภายใน ก็ทำงานกับเราและทำงานให้เรา เสมอค่ะ